อ่าสวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้พี่อุ๋ยจะมาเล่าเรื่องทฤษฎีเศษเหลือให้ฟังในเวลาสั้นๆ และเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ทฤษฎีเศษเหลือหรือว่า Remainder Theory เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะในคณิตศาสตร์มปลาย แล้วก็คณิตศาสตร์ในการสอบสอวน แล้วก็สอบแข่งต่างๆ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่นำไปใช้งานได้เยอะนะครับ การที่เราเรียนเรื่องนี้เพราะว่าเราจะต้องการหาแค่เศษ เราไม่ต้องการรู้ว่าผลลัพธ์คืออะไร งั้นทฤษฎีนี้จะเป็นทฤษฎีที่เน้นเรื่องของเศษที่เหลือนะครับยกตัวอย่างเช่น ปกติเวลาเรามี x กำลังสามบวกด้วย สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบด้วย ห้า เอ็กซ์ บวกเจ็ด หารด้วย x ลบหนึ่ง เราก็ต้องหาก่อนว่าเศษที่ได้เนี้ยคืออะไร ปกติเราจะตั้งหารยาวครับ อย่างนี้เลยครับ เอาตัวตั้งก็คือ x กำลังสามบวก สอง เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็ลบด้วย ห้า เอ็กซ์ บวกเจ็ดอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีตัวหารนะครับอยู่ข้างหน้า เสร็จแล้วเราก็จะดูข้างบนว่าอะไรคูณกับ x แล้วได้ x กำลังสามเพราะฉะนั้นคนนั้นก็คือ x กำลังสองซึ่งต้องคูณทั้ง x ลบหนึ่งก็จะกลายเป็น x กำลังสองคูณ x กลายเป็น x กำลังสาม x กำลังสองคูณลบหนึ่งเป็นลบ x กำลังสองขีดเส้นครับ แล้วจับสองอันมาลบกัน อันนี้คือกระบวนการตั้งหารยาวนะครับ ตัวแรกเจ้ากันครับ จึ๊กจึ๊กตัวที่สอง สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบลบเป็นบวก กลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง สองบวกหนึ่งกระชากลบ ห้า เอ็กซ์ ลงมาตัวที่สองเสร็จแล้วทำแบบเดียวกัน ข้างบนก็นึกว่าอะไรคูณ x ได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองตรงกับตัวนี้ ก็รู้เลยว่าคือ สาม เอ็กซ์ ก็บวก สาม เอ็กซ์ ทำแบบเดิมครับ สาม เอ็กซ์ คูณ x ได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง สาม เอ็กซ์ คูณลบหนึ่งเป็นลบ สาม เอ็กซ์ เช่นเคยครับ จับลบกัน ตัวหน้าก็เจ้าเหมือนเดิมครับ ตัวที่สองลบ ห้า เอ็กซ์ ลบลบบวก สาม เอ็กซ์ ก็เหลือลบ สอง เอ็กซ์ แล้วกระชากเจ็ดตัวสุดท้ายลงมา สุดท้ายเราก็นึกเหมือนเดิมว่าอะไรคูณ x ได้ลบ สอง เอ็กซ์ ก็คือลบสอง ลบสองคูณ x เป็นลบ สอง เอ็กซ์ ลบสองเจอลบหนึ่งเป็นบวกสองและเช่นเคยครับ จับลบกัน สอง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ เจ้ากัน เจ็ดลบสองก็ได้ห้า สรุปเศษของน้องก็คือห้า เราเรียกขั้นตอนนี้ว่าการตั้งหารยาว แน่นอนครับ ข้อเสียก็คือมันช้า ที่สำคัญคือเราอ่ะไม่ได้อยากได้ตัวตัวผลลัพธ์นี่เลย ตัวนี้เขาเรียกผลลัพธ์ ไม่อยากได้จ้ะ อยากได้แค่เศษอย่างเดียวจ้ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้แค่เศษ พี่อุ๋ยให้ดูวิธีที่เร็วขึ้น นั่นคือการใช้เศษเหลือ เศษเหลือจะทำอย่างนี้ครับว่าสิ่งใดๆก็ตามนะครับ ที่เป็นตัวตั้งพี่อุ๋ยให้สมการว่า พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ ก็คือเป็นสมการเกี่ยวกับ x หมดเลย หารด้วยตัวล่างที่เป็นตัวหารชื่อว่า x ลบสี่เราสามารถหาเศษโดยการเอา c ตัวเนี้ยกับเครื่องหมายจากลบเป็นบวก ก็คือเอา c อ่ะแทนลงไปใน x ข้างบนจึ๊ก ซึ่งเศษของน้องก็จะเป็น พี ซี แค่นี้เอง อ่ะ ตัวอย่างง่ายๆ ของเราเป็น x กำลังสามบวกด้วย สอง x กำลังสองลบด้วย ห้า x บวกเจ็ด อันนี้ก็คือ พี เอ็กซ์ ส่วนข้างล่างก็คือ x ลบหนึ่ง ก็คือ x ลบสี่ อย่างนี้รู้เลยครับว่ากลับเครื่องหมายหนึ่งเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้น c คือหนึ่ง อยากรู้ว่าเศษคืออะไรครับ เอาหนึ่งครับไปแทนสมการข้างบน แสดงว่าแทน x เป็นหนึ่ง งั้นเศษที่เหลือครับก็จะกลายเป็นเท่ากับหนึ่งยกกำลังสาม บวกด้วยสองวงเล็บหนึ่งยกกำลังสอง ลบด้วยห้าคูณหนึ่งแล้วบวกเจ็ด หนึ่งกำลังสามได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณห้าได้ห้าบวกเจ็ด หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามลบห้าเป็นลบสอง ลบบวกอีกเจ็ดเป็นห้าครับ โอ้โห เศษเท่ากันเลยนี่ไง จบ ไม่ต้องเสียเวลาไปตั้งหารยาว นะครับ แต่พี่อุ๋ยมีเรื่องจะเตือนนะครับ สองเรื่องถ้าน้องจะใช้เศษเหลือ เพราะเด็กส่วนใหญ่เวลาใช้ผิดก็จะผิดสองจุดนี้ จุดที่หนึ่งที่น้องอย่าลืมคือต้องมีการกลับเครื่องหมาย เวลาน้องเจอ x ลบหนึ่ง เวลาแทนต้องแทน x เป็นหนึ่ง ถ้าเจอ x บวกสอง เวลาแทนต้องแทนลบสอง แล้วถ้าเจอ x ลบสี่ เวลาแทนต้องแทน x เท่ากับสี่ อันนี้จุดที่หนึ่งที่พี่เตือน และจุดที่สองที่พี่จะเตือนครับก็คือ ระวังสัมประสิทธิ์หน้า x ถ้าหน้า x เป็น สอง x ลบหนึ่ง อย่างนี้ไม่ใช่แค่แทนหนึ่ง ต้องเอาสัมประสิทธิ์หน้า x ไปหารเป็นแทนหนึ่งส่วนสอง หรือถ้าน้องไปเจอ สาม x บวกสี่ เวลาแทนไม่ได้แทนแค่ลบสี่ ต้องแทนลบสี่ส่วนสาม ก็คือตัวสัมประสิทธิ์ข้างหน้าครับ ต้องเอาไปหารด้วย นะครับ ไม่ใช่แค่กับเครื่องหมายตัวเลขข้างหลังอย่างเดียว จุดนี้ระวัง อ่ะ ทีนี้พี่อุ๋ยพาน้องไปดูโจทย์ข้อหนึ่ง เวลาข้อสอบออกนะครับ เขาจะไม่ให้น้องแทนง่ายๆแบบนี้ เขาจะเป็นลักษณะติดตัวแปรมานะครับ พาไปดูครับ โจทย์ข้อนี้ครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าให้สมการ พี เอ็กซ์ เป็น x กำลังหกบวก เอ เอ็กซ์ กำลังสามลบ x บวก b สังเกตครับ มีตัวแปรสัมประสิทธิ์ a กับ b มาแล้ว โดยบอกว่าถ้า x ลบหนึ่งหาร พี เอ็กซ์ แล้วเหลือเศษลบหนึ่ง ก็แสดงว่า พี เอ็กซ์ เป็นตัวตั้ง แล้วก็มีตัวหารเป็น x ลบหนึ่ง บอกเศษมาแล้วครับว่าเศษคือลบหนึ่ง ประโยคนี้ต้องการบอกอะไร ใช้เศษเหลือครับ ข้างล่างกับเครื่องหมายจากลบหนึ่งเป็นหนึ่ง เอาหนึ่งไปแทนข้างบน เพราะฉะนั้นถ้าน้องแทนหนึ่งไป พี เอ็กซ์ ก็จะเป็น พี หนึ่ง อันนี้แหละคือเศษ จับ พี หนึ่ง เท่ากับเศษที่ให้มาคือลบหนึ่งเลย แสดงว่าโจทย์ต้องการจะบอกเงื่อนไข ว่า พี หนึ่ง เท่ากับลบหนึ่ง พี หนึ่ง เท่ากับลบหนึ่ง ก็คือเอาหนึ่งไปแทนใน p ครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งกำลังหก บวกด้วย a วงเล็บหนึ่งกำลังสาม ลบด้วยหนึ่งบวก b จับเท่ากับลบหนึ่ง ได้มาแล้วหนึ่งสมการ หนึ่งกำลังหกได้หนึ่งอันนี้ a อันนี้ลบหนึ่งอันนี้ b เท่ากับลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเจ้าครับเราจะได้ความสัมพันธ์ a บวก b เท่ากับหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งเป็นสมการที่หนึ่ง มาแล้วอันแรก ไม่พอครับสองตัวแปรต้องมีอีกครับ โจทย์บอกเงื่อนไขมาว่า x บวกหนึ่งหาร px เหลือเศษหนึ่งอ้าว แสดงว่าตอนนี้เรามีตัวหารสองแบบ เมื่อกี้ x ลบหนึ่งอันนี้ x บวกหนึ่ง ส่วนเศษที่ได้โจทย์บอกว่าเศษก็คือหนึ่ง เช่นเคยครับกลับเครื่องหมายข้างล่างจากหนึ่งเป็นลบหนึ่ง แทนไปในนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น p ลบหนึ่งจับเท่ากับเศษคือหนึ่ง แล้วก็เอา p ลบหนึ่งเนี่ยครับแทนลงไป ก็จะเป็นลบหนึ่งยกกำลังหกบวกกับ a วงเล็บลบหนึ่งกำลังสามแล้วก็ลบด้วยลบหนึ่งบวก b ตรงนี้ระวังนะคิดดีๆลบหนึ่งกำลังหกเลขคู่ได้หนึ่งลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งเลขคี่เจอ a เป็นลบ a ลบลบเป็นบวก หนึ่งสองข้างเจ้ากันครับย้ายหนึ่งไปทางขวาก็จะกลายเป็นลบหนึ่งสมการที่สอง พอมีสองสมการแก้เลยครับสองสมการมี a กับลบ a ตรงข้ามกันครับ จับสมการหนึ่งบวกสองเพื่อกำจัด a นี่ a กับลบ a เจ้า b บวก b เป็น สอง บี ทางขวาลบหนึ่งกับลบหนึ่งเป็นลบสองเพราะฉะนั้น b คือลบหนึ่งครับโอเยเอาสองไปหาร พอได้ b เสร็จแทนสมการที่หนึ่ง ก็จะได้ a บวก b ก็คือบวกกับลบหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งเอ้าเฮ้ย ลบหนึ่งกับลบหนึ่งย้ายไปเจ้ากัน a เป็นศูนย์จ้า เท่ากับตอนนี้ a กับ b รู้แล้วครับ a เป็นศูนย์ b เป็นลบหนึ่ง ก็จะได้สมการ px ในรูปแบบที่รู้ a กับ b ว่า x กำลังหก บวกกับ a ก็คือศูนย์ x กำลังสามตัวนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ลบ x บวก b คือลบหนึ่ง นี่แหละคือ px ตัวจริงเสียงจริง แต่โจทย์ของน้องถามว่าแล้ว x หาร px เหลือเศษเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวตั้งของน้องคือ px ตัวหารคือ x แล้วอยากรู้เศษ ใช้เศษเหลือครับ x เฉยๆไม่มี c แปลว่าตัวนี้ตีเป็นเลขศูนย์เลยครับ แทน x เป็นศูนย์ ถ้าเป็น x เฉยๆนะไม่ใช่หนึ่งนะตีเป็นเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นเศษที่ได้ก็จะกลายเป็น p ศูนย์ p ศูนย์ไม่กลัวแล้วแทนศูนย์ได้เลย ก็จะเป็นศูนย์กำลังหก บวกด้วยศูนย์ยกด้วยศูนย์กำลังสามลบด้วยศูนย์แล้วก็ลบหนึ่ง เจ้าเจ้าเจ้าเหลือลบหนึ่งตัวเดียวเพราะฉะนั้นเศษข้อนี้คำตอบคือลบหนึ่ง ตรงกับช้อยหนึ่งครับ นี่นี่แหละเขาเรียกทฤษฎีเศษเหลือ หวังว่าจะเอาไปใช้งานได้นะครับ